นี่เป็นไงครับ อันนี้ผมจะพามาดู MT-09 นะครับ ปี 2021 แต่ทำเป็นสีขาวนะครับ ที่จริงเป็นสีน้ำเงินตัดกับสีเทานะครับ เทาด้าน โอเค เดี๋ยวมาดูด้านบนก่อนครับ นี่ด้านบนเป็น Brembo อิตาลีเบอร์ 19 นะครับ ปลอกแฮนด์นะครับ เป็นสีเทานะครับ แล้วก็กระจกเป็นป้ายแฮนด์ครับอันนี้ นี่ กระปุกเป็นกระปุกใสใหญ่ๆเลยครับดู Brembo
มุดรวมนะ
แล้วก็นี่ครับที่ยึดมือถือ Mototech นะครับ เป็นสีแดง ฝั่งคลัตช์จะเป็น คลัตช์ CRG นะครับอันนี้
ขี่ไปแม่ง
เป็น CRG ที่ปรับเห็นไหมเป็นสีแดง
ไม่มั่นใจ
แล้วก็เรือนไม้อะไรก็ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับ ชึบชึบ ด้านหน้าก็เป็น หน้าคาร์บอนนะครับอันนี้ สีเป็นสีขาวนะครับทำใหม่เนาะเนี่ย พ่นนะครับไม่ใช่แรปนะเป็นพ่นเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ใส่ตัวครอบถังครับตัวนี้ กันรอย ฝาเป็นฝาแต่งนะครับนี่ฝาถัง นี่อันนี้ทีเด็ดครับเป็นกันสะบัดใต้แฮนด์นะครับ มันจะอยู่ใต้ตุ๊กตาแฮนด์อย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นของ GP4R นะครับ อ๋อเป็นกันสะบัด GPR นะครับเป็นก้อนนะถ้าของโอลินก็มีนะครับเป็นกันสะบัดก้อนเนาะอันนี้เขาเรียก โอเค ต่อมาเป็นสายเบรกนะครับ สายเบรกสายเบรก สายเบรกอะไรกันเนี่ย
เอินครับ
เอิญใช่ไหมครับอ๋อแต่ไม่ได้ติดสติกเกอร์ใช่ไหมครับ
ลอกแล้วครับ
อ๋อมันลอก <laughs> แล้วก็ปลดไวของ HYB ปั๊มล่างเป็น Brembo M4 นะครับ แล้วก็ บังโคลนหน้านะครับบังโคลนหน้าเป็นคาร์บอนนะครับ นี่ครับของ F2 เนาะ F2 คาร์บอน ข้างล่างก็มีน็อตไทเทเนียมนะเป็นสีม่วงนะครับ เป็นปลดไว้นะครับนี่ครับก็เอาไปได้ง่ายเลยปั๊มเนี่ยก็ปึ๊ดเดียวนะครับ
ชี้พงให้กระลอกแล้ว
<laughs> ประแจตัวหนึ่งแล้วก็ปลดปึ๊ดไปเลยเลยนะครับอันนี้ ล้อก็ทำสีขาวด้วยครับเป็น powder coat นะครับอันนี้ เอ้ยยาง เป็น Pirelli Corsa นะครับอันนี้ Rosso IV Corsa
ก็ไปไม่ใส่ได้09
หนึบๆเลยยาง กาดหม้อน้ำเป็นสีดำนะครับ ทรงเหมือนของผมเลยอันเนี้ย
กูโดนไป48,000แล้วเว้ย
ตัวนี้
ใจเย็น
เป็นแรมแอร์หลอกครับเป็น คาร์บอนนะตัวนี้ แล้วก็ ใส่ชิวนะครับตัวนี้ เป็นชิวสีสโมกครับ เป็นชิวสูง เอาไว้กันลมเวลาขี่ซิ่งๆเนาะ ปีกข้างเป็นคาร์บอนนะครับ เหมือนของผมเนาะอันนี้ ของผมจะมีอันเนี้ยสองอันเหมือนกันคาร์บอนนะครับ แล้วก็ใส่เป็น การ์ด GB Racing นะครับ ตัวนี้การ์ดเครื่อง
ปอน
นี่ทีเด็ดทีเด็ด ท่อไอเสียครับ SC Project นะครับอันนี้ คอไทเทเนียม
นอกกระแสตัดเลยรถกู
โอ้โห
เสียทีเหี้ยผมไม่ได้
อย่างสวยครับดู เคยถ่ายลงคลิปเรียวนะครับ คนดูเยอะมากนะคันนี้กับรถของน้องเจคันนี้
คนเดียวไม่ติดเด็ก
<laughs> เคยถ่ายลงอ่ะ คือตอนนั้นกำลังจอดจะไปงานไอ้เบสิกคอร์สกัน
รอให้มาเดี๋ยวก็ไปไง รอให้มาแล้วไปไง
<laughs> ท้ายก็เป็นคาร์บอนครับดู
ไม่ โอ้ยเครื่องอยู่ไหนวะ
ต้องไปเอาที่ศูนย์ครับเขาว่า เดี๋ยวจะแวะเข้าไปเอาในศูนย์เอา
ไม่นะโทรบอกก็ได้
อ๋อ โทรบอกก็ได้นะ
เสียค่าส่งนิด
ดูครับ
อยากได้ปั๊มนี้แต่กูได้ปั๊มนั้น
ข้างหลังก็ปลดไวนะเนี่ย
ได้ผีเสื้อ อยากได้ตัวนี้
นี่ประแจกับปลดไปเลยได้เลยนะครับเนี่ย
ก็ว่า
เกียร์โยงของอะไรเนี่ย ขอดูก่อน
เอที
เกียร์โยง เกียร์โยง เกียร์โยงของอะไรครับอันเนี้ย
ไลเทคครับ
ไลเทคเหรอครับอันเนี้ย
ไลเทคอาร์ครับ
อ๋อไลเทคอาร์ อ๋อมันมีฝั่งหนึ่งเป็นคาร์บอนใช่ไหมครับ
หาไม่เจอ หาไม่เจอ ก็เลยเฮียฟิวชั่น
<laughs> ฝั่งหนึ่งเป็น CNC ฝั่งหนึ่งเป็นคาร์บอน
ของแท้ รถแต่งเนี่ย
ฟังเสียงได้ไหมครับเนี่ย
พี่แจ๋ใส่อยู่ที่รถ
อยู่ในรถเลยครับ
กูไปกินกาแฟกูลืมถอดอีกแล้วอ่ะ
เคยตัวให้นี่
แม่งไม่ถอดไม่ใช่เคยตัว
ขออนุญาต นี่ฟังเสียงท่อนะครับ
ค้าง
ดังชิวนะ พ่อฟู <laughs> เรารถแฟดมาด้วยนะครับเนี่ยโอเคประมาณนี้ครับ เอ้าทำไมไฟเครื่องโชว์ครับเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย
ความสะเพร่าของตัวเอง
<laughs>
สุดใน